มานำเลย อ่า ดูว่ะ มันมาคนเดียวอ่ะ อืม
จะไปแหลงมันอยู่ตรงไหนวะจ๊ะ
เจ้าสิไปหามันเลยบ่
มันอยู่ทางนี้บ่
เออ
มันมีปืนหลายทางเขาเลยแล่นมานี่
อืม
อืมหัวกะโหลกกะโหลกเลย แล้วเขาจะให้เปิดเป็นบ่มาให้ข้อยเฮ็ดหยัง ไม่ทำอะไร โอ้ โอ้ แหล่งกระจอกกระจอกมันยิงกู โอ้ อีตัวยิงข่อยบ่
จังหวะ
อีแคลรี่ยิงข่อย ผู้หญิงขาสั้นๆเด้เด้หัวมันน่ะ เอาไปตัวกันเลย โอ้เสียดายเด้ มันจะไม่เสียดาย ระวังข้างหลังนะเดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งอีตัวยิงเขาคนละตัวกัน นี่อีตัวนี้ยิงเขา
อย่าอย่าดึงหัวน้องดึงหัว เก็บไปซะ
อืม
มันบ่มั่นใจเนาะ จังหวะนี้เพิ่นก็ว่าเว้ย มันเปิดโปรใส่กูว่าจักนี่ค่ะวะ ยิงแต่หัวกูเลยว่ะ หัวกูแตกกูบ่ได้ออกเลยกูไปเบิ่งมันก่อน <laughs> แม่นบ่บี
อืม
โอ้ยมันบ่โปดอกออกมาโลดออกมาโลด มึงไปเบิ่งมันมึงมึงบ่ได้เด้มื้อนี้ ได้กูบ่ได้ออกได้กูถึงยิงหัวแตกปานนี้
<laughs>
เอ้ยหัวแตกแล้วเนาะ แล่นมาหยัง บ่เบิ่ง หลอนตามๆกัน โอ้โห เนี่ย
นั่นไงมันวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวอีกคนหนึ่งอยู่
เบิดตี้กันเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ก็บ่เดียว น็อกไปหนึ่ง
ดาวแล้ว
โอ้มันแรงไม่ทัน โอ้ โอ้ มันเยอะกบโอ้โอ้สุดเยอะกบโอ้ สุดสุดเยอะกบโอ้ยเนาะอืม นี่สิพาพี่โอจับกบ บ่ฮู้ว่าสิได้จักโตกบนี่ พ้อกบอยู่บ่ลูกพี่ อืม สิพามาจับกบผัดได้
แน่เลยเชื่อเหอะ
นี่
ใช่
ตั้งแต่เป็นวันนั้นได้ตั้งสถานะเลย
เออถ้าเป็นวันนั้นวันนั้นแล้ววันไหนอะพี่โอ
เธอมาช้าไป
นี
ไปแล้ว
่ พี่โอมา
ตอน
รู้หรือ
ก่อน
นี้โสดนะบอกไว้ก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันนั้นได้อีกเอาเหอะเชื่อเหอะ เมามามุมมา
ไม่มี
เมามามุมมาอีกแหละเดี๋ยวเชื่อ
เนี่ยแหละเขาอะ
เธอมาช้าไป
ยอมมือ
รู้หรือเปล่า
สู้เขาพี่โอสู้เขา
ตอนที่ฉันไม่มีใครและเธอไปอยู่ไหน
เออใช่นะ
เรียกฟ้าจะแกล้งลองให้เราดู มีสุขข้างหน้าน้องมี รอน มีปืนให้น้องไหม ไม่มีอะไร
ไม่กี่วันนี้ โอ้โห
เธอมาช้าไป โอ้ตีเลยพี่โอ ช่วยน้องด้วย
มาลงมาเรียกมาลงมา
พี่โอ ช่วยน้องด้วย
อืม
เดียว
พี่คนที่บอกว่าน้องเพียบเลย
ไม่บอกแล้ว
ไหมพร้อมแล้วบอกกันนะเอาไหม หนึ่ง
วิ่งไปไหนอะ ตัววะ โอ้ย ตายตายตาย
มันดาวอ่ะ
มันมีเพื่อนมันอยู่ตัวไหมอะ
อ้าวช่วงนี้ทำไมเจอ
โอ้โหโอ้โหหนึ่งสองสามสี่นั่งเฉยเลย
ทำไมช่วงนี้มัน
โอ้โห
ช่วงนี้ทำไมมันระบาด
มันรู้แล้วว่าเราอยู่นี่เอาไงอ่ะ
เต้วิ่งเข้าบ้านนี่วิ่งวิ่งกระโดดลงกลับมา
โอ้ เกิน
ไม่ไม่ไม่มันไม่รู้มันไม่รู้
เกิน
มันอยู่บนบนภูเขาเหรอ
โอ้โหหนึ่งสองสามสี่เลยนะ
ค่ะ มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่เห็น
เก
เราต้องออกขวานะพูดถึงอ่ะ
ิน มันมาหลายเลยวะ
บอกทิศหน่อย
เออหนึ่งสองศูนย์ได้ล่ะ
ข้างหน้า ข้างหน้าพี่โอเลยอ่ะข้างหน้าพี่โอเลย
เราต้องออกขวา
ข้างหน้าข้างบนเห็นไหม
โอ้ยแต่บนนี้อ่ะ
นั่นแหละสี่ตัวเลย เมื่อกี้มันวิ่งไปตรงนั้นแหละค่ะสี่ตัวเลย
ไปละเด้
พี่โอต้องไปหาพี่
อ
คูริโตะแล้วแหละ
ไปละเด้อ จังหวะนี้แลนละเด้อมาหลายละเด้อ
วิ่งไปหาพวกพี่เขาไป เลยสี่ตัวนะ ไล่ฆ่าเลย
สี่ดิ
ไปแล้วพี่โอโชคดีเด้อ
ตี้นี้น่าจะเป็นตี้ stream
มาอยู่แล้วพี่โอ
ชื่อมันคล้ายๆกับไอบอล stream เกม
เฮ้ยมีตัว ใครชักปืนอ่ะ
พี่เขา ปืนชาร์จเลยค่ะ
สี่สอง
เดี๋ยวมันกระโดดมา
สี่สองผม นั่นนั่นคือหลังกัน ดาวไหม ระเบิดระเบิดเพี้ยงไปโอ้โหมันแต่แล้วมันโดนลุมมันโดนลุม หนังผมเลย
ไปที่สองอีกแล้วจบแล้ว